สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปฟังจากปากโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชร ต้นสังกัดของเสมาเพชรแฟร์เท็กซ์ช่วงนี้ฟอร์มสดเหลือเกิน ไฟต์ต่อไปเจอใครดี ไปฟังชัดๆ จากป๋าชุ้นเกียรติเพชรครับ สวัสดีครับป๋าครับ
สวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้เนี่ยกระแสของเสมาเพชรแฟร์เท็กซ์เนี่ยกำลังแรงมากๆนะครับหลังจากที่เขาชนะน็อกกุหลาบดำได้
โอ้ ก็ถือว่าเป็นนักชกที่มีฟอร์มฟอร์มดี แล้วจากหัวจิตหัวใจและการชกนี่เขาเป็นนักชกที่ว่าผมก็น่าจะเป็นสมกับนักมวยไทยน่าจะใช้อาวุธแบบเขานะ
ครับ
เตะแรงต่อยแรง
ครับ
มีดีที่ลูก
อืม
อ่าส่วนเป้าหมายของเสมาเพชร ถ้าไม่ได้ไปต่อยวันแชมเปี้ยนชิพก็จะต้องมาต่อยกับเจ้าฤทธิเทวดา
ครับ
ตามเป้าหมายเดิมคือเราประกบไปแล้วกับฤทธิเทวดา แต่พอเราไม่มีรายการทางนู้นมาขอไป
อืม
เราก็ให้ไปนะให้ไป
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปชนะน็อกเจ้ากุหลาบดำฮะ
กุหลาบดำครับ
ทีนี้ทางนี้ที่ประกบไว้กับฤทธิเทวดาก็อาจจะได้มาชกกัน แต่ทางนี้ทางนั้นต้องหารือกับทางเสี่ยแฟร์เท็กซ์ว่าทางนู้นติดรายการไว้ยัง ถ้าติดแล้วเราก็ต้องชะลอเรื่องไว้
ครับ
ส่วนคู่ชกที่นอกเหนือจากฤทธิเทวดาแล้วก็น่าจะเป็นที่ว่าตะวันฉาย
ครับ
ซึ่งแฟนหมัดมวยก็เรียกร้องกันมาเยอะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าทุกอย่างเรียบร้อยดีก็เสมาเพชรจะต้องชกกับฤทธิเทวดาหรือว่าตะวันฉายครับ
อ่าตอนนี้มีสองตัวเลือกใช่ไหมครับป๋า
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับอ่าในมุมมองป๋าถ้าเจอฤทธิเทวดาความน่าสนใจนี่เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็มันมวยคนละแบบเจ้าฤทธิเทวดาก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรนะ
ครับ
ถ้ามองกันลึกๆถึงเรื่องมวยนะเพราะหนึ่งเป็นมวยซ้าย
อืม ครับ
เจ้าเสมาเพชรก็จะเป็นมวยซ้าย
ครับ
มันก็จะเป็นเกมที่ว่าเสมาเพชรอาจจะหนักใจนิดหน่อย
อืม
นะเป็นมวยซ้ายแต่มวยซ้ายนะส่วนหัวจิตหัวใจเจ้าเสมาเสมาเพชรก็อาจจะยังไม่ถึงเจ้าฤทธิเทวดา
อืม
ซึ่งผ่านศึกเหนือเสือใต้มาเยอะกว่า
ครับ
ทั้งหัวจิตหัวใจก็เข้มแข็งกว่าแน่นอนฮะ
อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนได้ จะทำให้การชกนี่เป็นเกมชกที่ว่าสูสีใกล้เคียงกันมากนะ
ครับ ครับ
ส่วนถ้าเจ้าเสมาเพชรไปต่อยกับตะวันฉายก็ถือว่าเป็นคู่แปลกคู่ที่แฟนมวยเรียกร้องนี้ ก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่
ครับ
ฟอร์มสดทั้งคู่ แล้วก็เป็นเด็กหนุ่มทั้งคู่นะหลายอย่างประกอบกันนะทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเป็นไม่ได้เราก็อยากจะอาจจะเป็นเป้าหมายครั้งที่ที่สองของเจ้าเสมาเพชร
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องคุยกับเสี่ยแขกคุยกับเสี่ยบรรจง
ครับ
หรือว่าเสี่ยแฟร์เท็กซ์เขาเรียกเสี่ยแฟร์เท็กซ์นะ
อ่าเสียบรรจง
ครับ
นะครับ ก็พูดง่ายๆว่ามีโอกาสเจอกับทั้งสองคน
ทั้งสองคนนะ
ครับ ทั้งฤทธิเทวดาแล้วก็ตะวันฉาย
แต่ถ้ามีความเป็นไปได้ก็อาจจะฤทธิเทวดาก่อนเพราะฤทธิเทวดานี่เขาอาจจะรอคิวอยู่นะอยู่นะเพราะเขาพลาดคิวตรงนั้นน่ะ
อืม ครับ อืม
แล้วหลังจากนี้เราก็หาทางผลักดันเจ้าฤทธิเทวดาเจ้าก็ถ้าสถานการณ์ประเทศไทยยังเป็นแบบนี้ก็ฤทธิเทวดาก็อาจจะไปต่อยในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นวันแชมเปี้ยนชิพหรือว่าจะประเทศจีน
ครับ ครับ
ในโอกาสต่อๆไป
อืม